อ้าวมาเริ่มต้นกันใหม่เมื่อกี้นะครับบอกเลยว่าพี่ต่าย ถ่ายไปแล้วจะเสร็จอยู่แล้วเหลือเปิดเครื่องยนต์พอมาดูเอาเฮ้ยลืมเปิดไมค์โหยไอหัวล้านเองเองซวย <laughs> เออด่าตัวเองสักทีเถอะเฮ้ยบางครั้งนะคนเราทำอะไรที่ มันเจ็บใจตัวเองนะเฮ้ยไอเรื่องแค่นี้ก็ต้องพลาด ไมค์แขวนอะไรเรียบร้อยพูดจนเรียบร้อยลืมเปิดไมค์เอาไม่เป็นไรนะครับเพื่อ เอฟ ซี พี่ต่ายพูดอีกหนึ่งรอบก็ได้แต่เมื่อกี้บอกเลยพูดมันมากเออเห็นไหม <laughs> สังหรณ์ใจอยู่แล้วอ่ะรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง เอฟ ซี พี่ต่ายขอมาเยอะมากๆอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเฉลยเลยแล้วกันว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็เขาจะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด พี สีบรอนซ์เงินนะราคาเงินสดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเราได้อะไรจากน้องเขาบ้างนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทได้อย่างแรกๆเลยนะครับก็เรื่องของระบบความปลอดภัยเออมีอะไรบ้างล่ะนะครับระบบความปลอดภัยก็ไม่ว่าจะเป็น ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันช่วยลงทางลาดชัน เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยโอ้จัดเต็มมากๆนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบนอกนั้นมีอะไรอีกทีนี้เรามาไล่ดูไฟหน้ากันอีกหนึ่งอุปกรณ์ในเรื่องของความปลอดภัยเฮ้ยไฟหน้าเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะบางคนบอกว่าเฮ้ยไฟหน้ามันปลอดภัยตรงไหนเอาถ้าไม่เชื่ออย่างง่ายๆนะตอนคืนขับรถปิดไฟหน้าแล้วจะรู้เลยปลอดภัยไม่ปลอดภัยนี่ไฟหน้าของเขาเนี่ย ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วก็ลืมเปิดไฟฉุกเฉินเอาช่างมันเถอะไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะก็คือให้แสงสว่างที่ชัดเจนนั่นก็แสดงว่าตอนกลางคืนนะครับแม้ท้องฟ้าจะมืดมิดสักเพียงใดนะครับแต่เราจะผ่านไปด้วยไฟ แอล อี ดี เบ้ย <laughs> โอ้คักอีหลีวะ <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือข้อดีของการใช้หลอดไฟ แอล อี ดี นอกจากแสงสว่างของเขาอะมันจะเยอะแล้วนะครับแล้วทีนี้ข้อดีก็คือยังประหยัดด้วยเพราะว่าไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเปลี่ยนหนึ่งหลอดได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็อายุการใช้งานยาวนาน แสงสว่างเยอะเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปรบกวนสายตาคนอื่นนะเขาสามารถปรับระดับได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นี่เองเจ้าตัวไฟ daylight เราสังเกตดูไหมอะว่าไฟ daylight ยังไงตอนกลางวันเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรพี่ต่ายอะดูคันนี้ก็ได้อะดูสองคันนี้ก็ได้คันเจ้าตัวคันขาวเนี่ยกับเจ้าตัวคันบรอนซ์เนี่ยอะ คันที่มีไฟกับคันที่ไม่มีไฟนะครับคันไหนเห็นชัดเจนกว่ากัน อ่ะถูกต้องครับคันที่มีไฟเพราะว่ามันจอดใกล้กว่าเอ้ยไม่ใช่เพราะมันมีจุดสังเกตที่เพิ่มขึ้นมากนั่นเองเออ อ่าที่ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับไฟตัดหมอกก็เป็นหลอดแบบ แอล อี ดี นั่นเองทีนี้เรามาดูกันบ้างด้านข้างด้านข้างด้านข้างนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้มีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆเขาจะมาพร้อมกับ ล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วเออล้อแม็กปัดเงานะครับมันในข้างก็มีมาให้โอ้แค่ราคา เก้าแส นห้าหมื่นห้าพัน ทำไมถึงให้ออปชั่นมาได้เยอะขนาดนี้ นี่ก็เป็นเพราะว่า อีซูซุ ของเรานะครับ อยากให้ผู้บริโภค อยากให้คุณลูกค้าได้ของที่ดีที่สุดนั่นเอง เออ บางคนบอกทุย <laughs> ใช่สิ แกก็ขายอีซูแกก็เชียร์ของแกถูกต้องครับ <laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้เราก็มั่นใจนะของเราที่ให้เป็นของที่ดีที่สุด ของที่เราขายเป็นของที่ดีที่สุด อันนี้เราก็ยังยืนยันมั่นใจนะครับ ถึงใครจะ <laughs> จะก็เรียกว่ายังไง เออ เน็บแนมเราก็ช่างนะครับ ว่าเราเชียร์ของที่เราขายถูกต้อง เราก็ต้องเชียร์ของที่เราขายแหละ เออ ไม่รู้แหละไม่สนของเราดีที่สุดเนาะ <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูกันเจ้าแม็กตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแม็กอีซูซุแท้นะครับ แม็กปัดเงา แล้วก็ที่สำคัญนอกจากเขามีความสวยงามแล้ว เขาก็ยังมีความแข็งแรงทนทานนะเพราะฉะนั้นใช้ไปเลยใช้ไปเลย เรายางก็ต้องบอกว่าเป็นยาง Bridgestone ยางนี่เป็นยางที่ดีมากๆเออจริงๆโหวันนี้หัวล้านมาสูตรไหนเชียร์ขายอย่างเดียว <laughs> ทีนี้กันสะเทือนของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนั่นเองนี่ สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander มีมาให้ แต่ว่ายังไม่ใช่เป็นการแสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาว่าเฮ้ยเราเป็นรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันตรงไหนที่แสดงชัดเจน แล้วก็ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ซึ่งไอ้หัวล้านมันปิดไปแล้ว อืม <laughs> ไม่รู้มันจะชี้ทำไมอ่าทีนี้ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นแบบ built-in นั่นเองก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้ชอบมากๆอุ้ยดอกจานบานแล้วนู้น ไปไหนครับคุณประพล ครับผม เฮ้ยพี่ต่ายไปซื้อดอกจานมาปลูกนะ สองต้นสามต้นตั้งตั้งหลายบาท ลาซาด้าบอกจะมาส่งยังไม่เห็นมาเลยทีนี้อ่ะเราไปดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายกันบ้างของเจ้าตัว แซด พี บอกเลยว่าสีบรอนซ์เงินนะครับเขาโดดเด่นที่สุดในกลุ่มเพื่อนไม่ไม่เลยสีบรอนซ์เงินเนี่ย ลักษณะของเขาเป็นสีที่เรียบแต่ดูหรูมากๆนะครับแล้วก็หรูนานๆด้วยแล้วคนที่ชอบบรอนซ์เงินนี่โอ้โหเป็นคนหนักเอาเบาสู้ขยันขันแข็งนะครับต้องรวยแน่นอนเพราะเขาเป็นคนขยันแล้วก็สีบรอนซ์เงินเป็นสีมงคลด้วย เออทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันด้านท้ายของเจ้าตัว แซด พี คันนี้นะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์บ่งบอกความเป็นตัวตนเฮ้ยฉันคือ แซด พี นะ ฉันไม่ใช่ หมูในอวยอะไรนะเออเพราะว่าฉันนี่ก็ถือว่า เออเพดานนี่สุดๆเหมือนกันแหละนะครับ เกือบท็อปสุดอ่ะเออ ฉันจะแพ้ตัว เอ็ม เท่านั้นตัวอื่นฉันไม่เคยแพ้นะครับแล้วก็เขาจะมาพร้อมกับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เราสังเกตดูนะครับตอนนี้ที่พี่ต่ายถ่ายเนี่ยโอ้ ตอนแรกก็จะบ่ายสองครึ่งนะครับบ่ายสองยี่สิบแต่ลืมปิดลืมเปิดไมค์นะครับต้องมาถ่ายใหม่ก็จะสี่สิบแล้วคือครับจะบ่ายสามแล้ว แดดก็ยังจ้าอยู่นะนี่ ให้ดูแล้วกันแดดยังจ้าขนาดนี้เรายังสังเกตเห็นไฟท้ายเขาได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเราไม่ต้องห่วงเลยว่าใครจะเห็นท้ายเรา เนี่ยถ้าแกมาต่ำท้ายฉันแกต้องตาบอดแน่นอนเออสันนิษฐานไว้ก่อน <laughs> แต่ไม่ต้องไปพูดนะถ้า <laughs> ขับรถไปนะครับมีอุบัติเหตุให้ประกันเคลียร์ไปเราไม่ต้องลงไปชกกับคู่กรณีนะครับรถมันซ่อมได้ร่างกายคนชีวิตคนมันซ่อมยากเออ กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ built-in สวยงามมากๆนะครับบางคนเห็นนี่โอ้ว้าวพี่ต่ายสุดยอดเลยครับถอดได้ไหม <laughs> เออถอดได้ถอดได้แต่เราต้องหาคนมาปิดคือไม่ใช่ที่เขาอยากถอดเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอยากเก็บกันชนไว้แล้วเขาอยากโชว์ท้ายเพราะว่าท้ายมันสวยจริงๆอีซัวเออมันจะเป็นประมาณนี้ ความรู้สึก มือจับของเขานะครับเจ้าตัว แซด พี ก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึงเก้านิ้วให้หน้าจอบ้าอะไรมาอยู่ข้างหลัง <laughs> มาพร้อมกับกล้องนะครับที่ทำงานคู่กับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึงเก้านิ้วเออเปิดง่ายครับฝาท้ายโครเมียมสวยด้วยโอ้โหกระบะท้ายใหญ่มากๆนะครับโอ้ขนาดถุงพลาสติกที่มีขนาดใหญ่ยังไม่เต็มกระบะนะคิดดู <laughs> เออเอา เออก็ไม่คิดว่ามันจะอยู่อ่ะอยู่ก็พูดไป <laughs> นะ อ่ะทีนี้เราไปดูกันทีนี้เราไปดูตรงไหนกัน ระบบความปลอดภัยพูดไปแล้วใช่ไหมทีนี้เราไปดูภายในกันอีกสักเล็กน้อยอีกหนึ่งรอบ อย่าดูซิลืมเปิดไมค์ไหม โอ้ยแต่วันนี้พูดมันมากพูดมันมาก นี่แหละนี่แหละตัวตนที่แท้จริงเขาต้องพูดน้ำไหลไฟดับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภายในก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว แซด พี เนี่ยโอ้ยถ้าใครได้ไปนะครับ โอ้ยจริงๆมีตังค์เอาพี่ต่ายเอารุ่นในรุ่นที่อยากได้เอา แซด พี Auto อะ แซด พี Auto ที่อยากได้ นี่ทีนี้เรามาดูนะครับโอ้โห ก็ต้องบอกว่า อีซูซุ ของเรานะออกแบบห้องโดยสารครับโอ้ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่หัวจะล้านเหมือนพี่ต่ายหรือว่าจะหัวล้านแล้วก็ พุงใหญ่ๆเหมือนพี่ต่ายเนี่ยก็สามารถนะครับเข้าไปนั่งในรถคันนี้แล้วก็ใช้เจ้าอุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างนะครับได้อย่างง่ายได้เพราะว่าเขาออกแบบตามหลักสากลนะครับคือเฮ้ยใครมาก็ใช้ได้อะไม่ได้ออกแบบเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทุกคนใช้ได้แล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้บุนุ่มมากๆนะครับแล้วก็ เบาะนะครับจะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นั่นเองแล้วก็มีความกว้างมากๆนี่มีที่วางแก้วให้ด้วยอันนี้เป็นที่พักนะเนี่ย เนี่ยวางได้ด้วยแล้วก็แอร์หลังมีมาให้นี่ โอ้สวยจริงๆโอ้ยลำโพงมีมากถึงแปดตัวเลยนะตัวนี้ แซด พี ชื่อนี้คุณมั่นใจ เฮ้ยนั่นมัน เอส แอนด์ พี <laughs> แล้วทีนี้เรามาดูนะครับแผงข้างประตูของเจ้า แซด พี ฝั่งคนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฮ้ยตัวนี้พับกระจกเขาจะพับด้วยไฟฟ้านะครับนี่มีให้พับ อืมก็จะเป็นแบบนี้เลยแบบนี้เลยแล้วที่สำคัญนะครับเบาะนั่งของเจ้าตัว แซด พี คันนี้จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้ปรับด้วยไฟฟ้าได้มากถึงแปดทิศทางโอ้นี่โอ้ นี่ กระดกโชว์กระดกโชว์ นี่ นี่เลื่อนหน้าเลื่อนเข้าเลื่อนออก โอ้โหจะเข้าก็ได้จะออกก็ได้พวงมาลัยนี่ก็ปรับได้สี่ทิศทางนะไม่ใช่ธรรมดาสุดยอดมากๆนะครับ อืมหน้าจอของเจ้าตัว แซด พี คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดเก้านิ้วระบบความบันเทิงเขานะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นั่นเองก็ต้องบอกว่าโอ้ยกระปุกเกียร์ทำไมมันสวยมันงามอย่างนี้กระปุกเกียร์อีซูซุ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน ไม่ได้รถได้กระปุกเกียร์ก็ยังดีเว้ย <laughs> ประมาณนี้ไหม <laughs> อยากได้อยากได้แต่เงินยังไม่มี <laughs> เอากระปุกเกียร์ก็เอานะครับแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยกระพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยที่โอ้ก็ต้องบอกว่าออกแบบให้กระชับมือมากๆนะครับเป็นพวงมาลัยที่ หุ้มด้วยหนังแล้วก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับจะควบคุมเครื่องเสียงส่วนเจ้าตัวด้านขวาก็จะใช้พวก Cruise Control แล้วก็ ตั้งค่าพวกมาตรวัดหน้าจอ เอ็ม บี ดี ที่ตรงนี้เนี่ย จอแสดงข้อมูลงานขับขี่นะครับใหญ่มากเลย สี่จุดสอง นิ้วเนี่ย ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงอุณหภูมิภายนอกความเร็วแล้วก็เลขกิโลเมตรบอกได้หมดเลยนี่ โอ้ยอีซูซุนี่สุดยอดจริงๆ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นหนึ่งคลิปที่แบบอวยแบบเต็มตัวอะไรเงี้ย รถดีดีทุกยี่ห้อนะครับดีทุกยี่ห้อแต่พี่ต่ายขายอีซูซุเพราะฉะนั้นพี่ต่ายก็ต้องมั่นใจในอีซูซุนั่นเองแล้วก็เป็นรถที่ชอบมากๆด้วยขับไปไหนก็มั่นใจออกเหนือลงใต้นะครับก็มั่นใจอ่าช่วงล่างก็ดีโอ้ระบบเบรกก็สุดยอดไฟหน้าก็สวยโอ้โห เดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์มา <laughs> ยังยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด <laughs> อ่ะทีนี้เราไปดูเจ้าเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์นะครับเจ้าตัว แซด พี เขาจะมีให้เลือกอยู่สองเครื่องยนต์นะก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แล้วก็เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นั่นเองแต่คันนี้ที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูจะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซี เอ้ยไม่ใช่ สามพัน ซีซี หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นี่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  นี่นะครับก็ต้องบอกว่าเครื่องเขาโอ้โหฮารุฮาลามากๆอืม โอ้โหเทอร์โบเทอร์โบ ใหญ่มากๆ นะครับเครื่องเป็นขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็รอบนี้ต่ำมากๆนะครับแค่ สามพันหกร้อย รอบเท่านั้นเอง แล้วก็แรงบิดนะครับก็ต้องบอกว่าให้แรงบิดที่ต่อเนื่องคือ สามร้อยห้าสิบ นิวเอ้ยสามร้อย สามร้อยห้าสิบ นิวตันนิวตันเมตรนะครับที่รอบเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ไอ้ทาน หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบเท่านั้นเองนะครับก็คือให้รอบที่ต่อเนื่องแล้วก็รอบกว้างกว้างมากๆเมื่อกี้จะพูดอะไรลืมละอ่ะแล้วทีนี้การรับประกันเครื่องยนต์นะครับก็จะมีการรับประกันอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรหรือ สาม ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเอง อย่าลืมนะครับพี่ต่ายขอฝากเพจนิดหนึ่งใครที่อยากได้รถอีซูซุก็สามารถติดตามพี่ต่ายได้ทางต่ายขายอีซูซุแล้วก็ถ้าเป็นช่อง YouTube นะครับก็จะเป็นอีซูซุบายต่ายหรือว่าพิมพ์คำว่าเซลต่ายก็ได้เออก็จะขึ้นเลย หรือว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่หัวร้านขายรถไหมจำง่าย <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายมีเวลาว่างก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะได้ถ่ายรุ่นอื่นไหมเพราะว่าตอนนี้รถเริ่มทยอยเข้ามาเดี๋ยวจะไม่ทันมีเวลาต้องถ่ายไว้ก่อนแล้วก็จะรีบไปเตรียมเอกสารขายอ่ะเดี๋ยวขอไปดูรถก่อนนะแป๊บนึง